ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจสำหรับคนไทยนะคะ กับกรณีที่นักร้องลูกทุ่งสาว คุณต่าย อรทัยค่ะ ได้ไปขึ้นในบิลบอร์ดยักษ์ใหญ่นะคะ ที่มหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกาใจกลางไทม์สแควร์เลยค่ะ ครั้งนี้นะคะก็ต้องบอกว่าตัวเธอเองภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก และก่อนหน้านี้ค่ะ ก็มีศิลปินของไทยที่ไปขึ้นอยู่ที่ไทม์สแควร์นิวยอร์กหลายคนแล้วนะคะ จะมีใครบ้างไปดูกันค่ะ ปี 2021 ที่ผ่านมานะคะ สตรีมมิ่งฟังเพลงสุดฮิตที่เราใช้กันอยู่นะคะ ก็คือ Spotify ค่ะ เขามีการทำโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Spotify EQUAL นะคะ ก็เป็นการเฉลิมฉลองวันสตรีสากล และสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศในอุตสาหกรรมดนตรีค่ะ ก็เลยไปรวบรวมนะคะ ศิลปินจาก 50 ประเทศทั่วโลก ที่จะสลับกันปรากฏภาพบนบิลบอร์ดยักษ์ใหญ่ใจกลางไทม์สแควร์ที่มหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อที่จะโปรโมทศิลปินแล้วก็เพลงค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะมีศิลปินหญิงของไทยที่ได้ไปขึ้นอยู่ในบิลบอร์ดของ Times Square นะคะ หลายท่านด้วยกันค่ะ ถ้าย้อนกลับไปคนแรกเลยนะคะ ที่เคยได้ขึ้นก็คือ BOWKYLION ค่ะ เป็นศิลปินหญิงคนแรกนะคะ ที่ได้ไปขึ้นบิลบอร์ดที่ Times Square นะคะ ก็คือเดือนเมษายนปี 64 ค่ะ หลังจากนั้นก็ตามมาด้วย V Violet Vautier นะคะ ในเดือนมิถุนายน อิงค์วรันธรก็เคยไปขึ้นมาแล้วนะคะ ในเดือนกรกฎาคมค่ะ ตามมาด้วยส้ม มารีในเดือนสิงหาคม คุณเอิร์ธภัทรวีนะคะ ในเดือนกันยายน น้องมิลลิค่ะ ในเดือนตุลาคม ปาล์มมี่ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ และคุณต่าย อรทัยในเดือนธันวาคมค่ะ โดยหลังจากที่มีภาพของเธอไปขึ้นที่ Times Square นะคะ คุณต่าย อรทัยก็ได้มีการโพสต์ภาพดังกล่าวบน Instagram ด้วยค่ะ บอกว่าที่สุดของความภาคภูมิใจมาไกลที่สุดในชีวิตของการเป็นนักร้องแล้ว นี่คือของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วสำหรับเส้นทางนักร้อง นี่คือความสำเร็จร่วมกันค่ะ เป็นของขวัญเป็นกำลังใจและเป็นประวัติศาสตร์ที่จะจารึกไว้ในใจต่ายตลอดไปนะคะ ขอบคุณทาง Spotify ที่เลือกต่ายเป็นศิลปินลูกทุ่งคนแรกที่ได้ร่วมงานกับแคมเปญ Equal ในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็อย่างที่บอกว่าแคมเปญนี้เนี่ยทาง Spotify เขาจัดขึ้นเพื่อที่จะให้เป็นการเฉลิมฉลองสำหรับวันสตรีสากลนะคะ แล้วก็ต่อยอดไปสู่เรื่องของความเท่าเทียมกันสำหรับผู้หญิงในอุตสาหกรรมดนตรีค่ะ ซึ่ง Equal Music Program นี้ก็จะเป็นการไปรวบรวมศิลปินหญิงนะคะจากทั่วโลก ใครที่เป็นผู้สร้างสรรค์ เป็นผู้ขับเคลื่อน เป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ก็จะถูกนำมาขึ้นในบิลบอร์ดที่ Times Square นิวยอร์กแบบนี้เพื่อที่จะร่วมกันขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเพลงไปข้างหน้านั่นเอง ก็แสดงความยินดีกับคุณต่ายด้วยนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับศิลปินไทยอีกหลายท่านนะคะ ซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยค่ะที่ได้ไปขึ้นอยู่ที่ใจกลาง Times Square ของนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะ